แฟรนไชส์สายเขียว Hemp House ลงทุน 300,000 บาท ตั้งเป้า 1,000 สาขาใน 3 ปี หลังเงียบไปจากสถานการณ์โควิดระบาดหนัก กระแสธุรกิจกัญชงเริ่มกลับมาอีกครั้ง จากนโยบายรัฐปลดล็อกพืชเศรษฐกิจใหม่ ล่าสุด ทอม เครือโสภณ ประธานบริษัท Golden Triangle Health จำกัด หรือ GTH ธุรกิจในเครือบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชน ผู้นำธุรกิจ Plant Based ในไทย ได้ประเดิมเปิดร้านต้นแบบแฟรนไชส์สายเขียว Hemp House สาขาแรกที่ M Quartier เพื่อเป็นร้านตัวอย่างให้นักลงทุนที่สนใจแฟรนไชส์สายเขียวไว้ดูต้นแบบ วางเป้าหมายภายใน 3 ปี 2565 ถึง 2567 เปิดสาขาแฟรนไชส์ให้ได้ครบ 1,000 สาขา ชูจุดเด่นคาเฟ่สายเขียว เป็นทางเลือกใหม่ในการลงทุนแฟรนไชส์แข่งร้านกาแฟ ชาไข่มุกที่กำลังเกลื่อนตลาด โดยรูปแบบการลงทุนธุรกิจแฟรนไชส์ Hemp House เบื้องต้นใช้พื้นที่ขนาด 10-24 ตารางเมตรขึ้นไป เก็บค่าแฟรนไชส์หรือเงินลงทุนทั้งหมด 300,000 บาท ระยะเวลาสัญญา 2 ปี ซึ่งเงินลงทุนจำนวนนี้จะนำไปใช้ในการตกแต่งร้าน ซื้ออุปกรณ์ให้ผู้ลงทุน โดยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมอื่น ๆ และหลังเปิดร้านครบสัญญา 2 ปี สามารถต่อสัญญาปีละ 150,000 บาท ผู้ลงทุนแฟรนไชส์เป็นเจ้าของทำเล เสนอให้ GHT พิจารณา หลักเกณฑ์การคัดเลือกคืออยู่ในชุมชน เช่น ห้าง ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ สำนักงาน หมู่บ้าน ที่มีคนผ่านวันละ 200-500 คน คาดว่าจะคุ้มทุนใน 6 เดือน ความน่าสนใจลงทุนแฟรนไชส์ Hemp House อยู่ที่ความยืดหยุ่น มีแพ็กเกจลงทุนต่ำเป็นทางเลือกให้ผู้สนใจแฟรนไชส์ด้วยโมเดลการเปิดร้านในรูปแบบใหม่ คีออส พื้นที่ขนาดเล็ก เงินลงทุนลดลง 50% หรือราว 150,000 บาท เป็นรูปแบบที่ยืดหยุ่น สามารถขยายสาขาได้เร็ว ไม่แพ้ร้านชาไข่มุกในปัจจุบัน แฟรนไชส์ Hemp House วางจุดขายเป็นไลฟ์สไตล์คาเฟ่เชิงสุขภาพสายเขียว Healthy Plants จำหน่ายสินค้าเครื่องดื่มและอาหารที่ใช้สารสกัดกัญชง เทรนด์ที่กำลังได้รับความนิยมทั่วโลก ดูได้จากตัวเลขคาดการผลิตภัณฑ์กัญชากัญชงทั่วโลกในปี 2024 มีมูลค่า 13,900 ล้านเหรียญสหรัฐ ตลาดเอเชียอยู่ที่ 12,500 ล้านเหรียญสหรัฐ ขอบคุณข้อมูลจากแบรนด์บุฟเฟ่ thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ